2. วิภังคสูตรว่าด้วยการจำแนกปฏิจจสมุปบาท 2. พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายเราจักแสดง จักจำแนกปฏิจจสมุปบาทแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไร คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ ชราและมรณะเป็นอย่างไร คือความแก่ความคล่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยวย่น ความเสื่อมอายุ ความแก่งอมแห่งอินทรีย์ ในหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆเรียกว่าชรามรณะเป็นอย่างไร คือความจุติ ความเคลื่อนไป ความทำลายไป ความหายไป ความตายกล่าวคือมฤตยู การทำกาละ ความแตกแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งร่างกาย ความขาดแห่งชีวิตตินทรีย์ ของเหล่าสัตว์นั้นๆจากหมู่สัตว์นั้นๆนี้เรียกว่ามรณะ ชราและมรณะดังพรรณนามาชนี้ เรียกว่าชราและมรณะ ชาติเป็นอย่างไร คือความเกิด ความเกิดพร้อม ความหยั่งลง ความบังเกิดเฉพาะ ความบังเกิดขึ้นเฉพาะ ความปรากฏแห่งขันธ์ ความได้อายตนะในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆนี้เรียกว่าชาติ ภพมีเท่าไหร่ ภพที่เป็นกามาวจร 2. รูปภพ ภพที่เป็นรูปาวจร 3. อรูปภพ ภพที่เป็นอรูปาวจร นี้เรียกว่าภพ อุปทานมีเท่าไหร่ อุปทานมีเท่าไหร่ อุปทานมีสี่ประการนี้คือ 1. กามุปทาน ความยึดมั่นในกาม 2. ทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิ 3. ศีลัพพทุปาทาน ความยึดมั่นในศีลพรต 4. อัตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตา นี้เรียกว่าอุปทาน ตัณหามีเท่าไหร่ ตัณหามีหกประการนี้คือ 1. รูปตัณหา ความทยานอยากได้รูป 2. สัททตัณหา ความทยานอยากได้เสียง 3. คันธตัณหา ความทยานอยากได้กลิ่น 4. รสตัณหา ความทยานอยากได้รส 5. โผฏฐัพพตัณหา ความทยานอยากได้โผฏฐัพพะ 6. ธรรมตัณหา ความทยานอยากได้ธรรมารมณ์นี้เรียกว่าตัณหา เวทนามีเท่าไหร่ เวทนามีหกประการนี้คือ 1. จักขุสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางตา 2. โสตสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางหู 3. ฆานสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางจมูก 4. ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางลิ้น 5. กายสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางกาย 6. มโนสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสทางใจ นี้เรียกว่าเวทนา ผัสสะมีเท่าไหร่ ผัสสะมีหกประการนี้คือ 1. จักขุสัมผัส ความกระทบทางตา 2. โสตสัมผัส ความกระทบทางหู 3. ฆานสัมผัส ความกระทบทางจมูก 4. ชิวหาสัมผัส ความกระทบทางลิ้น 5. กายสัมผัส ความกระทบทางกาย 6. มโนสัมผัส ความกระทบทางใจ นี้เรียกว่าผัสสะ สลายตนะมีเท่าไหร่ สลายตนะมีหกประการนี้คือ 1. จักขวายตนะ อายตนะคือตา 2. โสตายตนะ อายตนะคือหู 3. คานายตนะ อายตนะคือจมูก 4. ชิวหายตนะ อายตนะคือลิ้น 5. กายายตนะ อายตนะคือกาย 6. มนายตนะ อายตนะคือใจ นี้เรียกว่าสลายตนะ นามรูปเป็นอย่างไร คือเวทนา ความเสวยอารมณ์ สัญญา ความจำได้หมายรู้ เจตนา ความจงใจ ผัสสะ ความกระทบหรือสัมผัส มนสิการ ความกระทำไว้ในใจ นี้เรียกว่า นาม มหาภูตสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตสี่นี้เรียกว่า รูป นามและรูปดังพรรณนามาชนี้เรียกว่า นามรูป วิญญาณมีเท่าไหร่ วิญญาณมี6ประการนี้ คือ 1. จักขุวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางตา 2. โสตวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางหู 3. ฆานวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางจมูก 4. ชิวหาวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางลิ้น 5. กายวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางกาย 6. มโนวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ทางใจ นี้เรียกว่าวิญญาณ สังขารทั้งหลายมีเท่าไหร่ สังขารมี3ประการนี้คือ 1. กายสังขาร สภาวะที่ปรุงแต่งกาย 2. วจีสังขาร สภาวะที่ปรุงแต่งวาจา 3. จิตสังขาร สภาวะที่ปรุงแต่งใจ นี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย อวิชชาเป็นอย่างไร คือความไม่รู้ในทุกข์ ความไม่รู้ในทุกขสมุทัย ความไม่รู้ในทุกขนิโรธ ความไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้เรียกว่า อวิชชา ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่ง เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ วิภังคสูตรที่2จบ